สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันกับบรรยากาศยามเย็นค่ะวันนี้จะพาคุณแม่บ่อเงินนะคะ จะพาคุณแม่บ่อเงินไปหาผู้บ่าวค่ะ จะพาไปหา คุณพ่อของน้องบ่อพลอยนะคะ จะพา ไปหาแฟนเก่าใช่ไหมคะ <laughs> จะพาคุณแม่ไปหาแฟนเก่านะคะ วันนี้ กำลังส่งคุณแม่ไปหาผู้บ่าวนะคะ เรามาลุ้นกันว่าพ่อสีดอนำโชคนะคะ ยังเหลือเยื่อใยกับคุณแม่บ่อเงินของเราหรือเปล่านะคะ เรามาลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ บรรยากาศยามเย็นดีมากเลยนะคะ วันนี้ ตอนนี้ 17 นาฬิกากว่าๆนะคะ 17 นาฬิกากว่าๆจ้า บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เดินกินลมชมวิวไปด้วยนะคะ เดินกินลมชมวิวจ้า
เล่นน้ำมันไหม
บรรยากาศโดยรอบนะคะ บรรยากาศโดยรอบของ ชาวช้างนะคะ ตามมาเลยนะคะ ตามมาเลย เดี๋ยวเราจะได้ รู้ได้เห็นนะคะ ปฏิกิริยาของพ่อสีดอนำโชคนะคะ ว่ายังจะรักจะมีเยื่อใยกับคุณแม่บ่อเงินของเราหรือเปล่านะคะ ตามมาเลยค่ะ ตามมานะคะ คุณแม่ขาตามมาเลย เดินไวเดินเร็วมากเลยนะคะ
ตัวเอง
โอ้ ค่ะ ตอนนี้
ดึงสายยางมาข้างนอกนะ
ค่ะตอนนี้คุณแม่ก็เดินใกล้
ดึงสายยางมานี่
ถึงคุณพ่อสีดอนำโชคอยู่แล้วนะคะ
ดึงมานี่เลย ปิดทำไม
โยนสายยางออกมาโยนสายยางออกมาให้คุณแม่ก่อน
เปิดวะ เปิดน้ำอีก
เปิดอีกเปิดแรงๆเลย
เปิดให้มันเสมอนั่นมันปิดตัว เปิดอีก โอเค
คุณแม่เดินมาเหนื่อยนะคะสงสัยจะหิวน้ำเดี๋ยวให้กินน้ำก่อน
แม่รถมา เฮ้ย
เดี๋ยวได้เจอแฟนเก่าเลยนะคุณแม่นะ ให้คุณพ่อช่วยพิสูจน์นะคะให้คุณพ่อสีดอ
ท้องหมามันวิ่งหนีหนูหนูไล่หมามันวิ่ง
นำโชคช่วยพิสูจน์คุณแม่นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่มีน้องนะคะตอนนี้ถ้าคุณแม่มีน้องคุณพ่อสีดอนำโชคจะไม่ขึ้นผสมพันธุ์คุณแม่บ่อเงินเด็ดขาดเลยนะคะ เราก็เลยต้องพาคุณแม่มาให้คุณพ่อสีดอ นำโชคนะคะช่วยพิสูจน์นะคะถ้าเกิดว่าคุณแม่ไม่มีน้องคุณพ่อสีดอก็จะขึ้นผสมพันธุ์คุณแม่ บ่อเงินนะคะ แต่ถ้าว่าคุณแม่มีน้องอยู่ในท้องนะตอนนี้คือคุณพ่อจะไม่ขึ้นผสมพันธุ์เด็ดขาดนะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะมีหรือไม่มีนะคะ <laughs> คุณแม่ก็ลุ้นนะคะลุ้นเอาใจช่วย อยากให้คุณแม่มีน้องนะคะ
โอ้ยแม่มัน แม่มอง แล้วก็ได้ดิ่งเนาะ
มาลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พ่อควานก็มาแล้วนะคะ พ่อควานของ
วางตัวฮะ
สีดอพายนำโชคนะคะ
โอ้
มาถึงเรียบร้อยแล้วโอ้คุณแม่อาบน้ำก่อนคลายร้อนคลายร้อน
มา
ไหนร้อนให้ใครร้อนให้
เดินมาเหนื่อยๆนะคะเดินมาเหนื่อยๆอาบน้ำคลายร้อนกันนะคะ
มุดมาต้องจึงมาตูละนวลได้จริงไปใส่หัวจำแล้วเดียว
จำเสียงคุณพ่อ คุณพ่อควานสีโดนำโชคได้ด้วยนะคะ จำได้คุณแม่ตอบรับ คุณแม่ตอบรับมีอาการตอบรับเลยนะคะ
ตอบเลยห้อง เดี๋ยวละเฮ้ย ว่าไงโอ้โห ต้องไหน
ติดเตหนูลุง
ฮะ
ติดก็
ดึงตะโบ
<laughs> เดี๋ยวให้สีโดช่วยพิจารณาถ้าว่าคุณแม่ติด
ไรดึงเกิน มันเป็นทำไมกันทำไมพวงเตี้ยดึงเตี้ยหรอก
โอ
เตี้ยด้วยก็
้ โอ้
โอ้มา
โอ้โอ้
โอ้ยยามหอยมวย ยามคือเตะก้อนเนี่ยมา
คิดถึงพี่บัวทองนะคะ <laughs> ไม่เคยเอาออกห่างกันเลยนะคะนี่
เตะก้อน มา พอด้วยชื่อ ปิดน้ำปั้น
ปิดน้ำก่อนลูกไปเร็วเลยปิดน้ำก่อน
มา
ลองไปดูนะคะตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยจ้ะ
ต่อนะนี่
เออ
ต่อนะนี่ที่นะ
มาค่ะตามมาค่ะตามมาเดี๋ยวไปดูกันนะคะไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ họ này tít từ hạn này ấy em tít thế này em này tít vào này phung cái phứt này. โอ้เจอกันแล้วเจอกันแล้วนะคะเจอกันแล้วมาดูดูพ่อพลายนะคะดูพ่อพลายสีดอนำโชคนะคะ มาดูว่า เขาจะมีปฏิกิริยา ตอบโต้ยังไงนะคะ
นี่ไงพบแรก เจอกันแรกพบแรก นี่ไงพบแรก
มาดูกันนะคะว่าเขาจะจำกันได้ไหม ไม่เจอหน้ากัน ตั้งแต่ปี
พ.ศ. 2500
พาคุณแม่ออกจากสีดอนำโชคตั้งแต่59นะคะ ห่างกันตั้งแต่ตุลา ปี59นะคะตุลาปี59 60 61 62 63 64เกือบจะเข้า5ปีนะคะเกือบจะเข้า5ปีแล้ว4ปีกว่าๆนะคะที่ไม่ได้เห็นหน้ากันนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ว่าคุณพ่อสีดอนำโชคจะมีปฏิกิริยา โต้ตอบยังไงนะคะ เขาจะจำคุณแม่บอกเงินของเราได้ไหมนะ เขาจะจำออกอ้วนอ้วนออกมาทางนี้
ไปในคัด
อ้วนอ้วนไปพลิกคลาดลงสิลูกเร็วไปพลิก คลาดลงเร็วๆพลิกแล้วก็ออกมาเลย
โอ้ยนู่น
มานี่
ไปถอยนู่นตัว
คุณแม่จะมีอาการตื่น พ่อ สีโด
ตัดก็แว่นทั้งหมด จับตัวนี้ชุดก้อนเลย
คุณแม่ตื่นนะคะ คุณแม่ตื่น <laughs> ตื่นกลัวคุณพ่อนะคะ ไม่เคยเห็นหน้ากันตั้งนานนะคะก็จะมีอาการ ตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะ <laughs> เดี๋ยวให้เขาทำความคุ้นเคยกันก่อนนะคะ รับรู้รสกลิ่นกันก่อนนะคะให้เขาคุ้นเคยทำความคุ้นเคยถ้าว่าเกิดคุณแม่ มีน้องจริงๆคุณพ่อก็จะไม่ผสมพันธุ์คุณแม่นะคะจะไม่ขึ้นผสมพันธุ์คุณแม่เด็ดขาดเลยนะคะนี่ ก็สีดอพลายนำโชคนะคะ หนุ่มหล่อ สูงยาวเขา ดีนะคะนี่ สูงยาวเขายาวนะคะนี่ โยกตลอด ที่แท้ก็เหมือนน้องอ้วนนะคะโยกตลอด นะคะ ตัวใหญ่มากนะคะเป็นสีดอ ที่รูปร่างค่อนข้างจะใหญ่อ้วนท้วนสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ วันนี้มาคุ้นให้เขาทำความรู้จักกันนิดนึงก่อนเนาะ เดี๋ยวมารุ้นกันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ ให้คุณแม่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ นี่ตรงนี้เลยใกล้ๆกันนะคะ เมื่อกี้คุณแม่รู้สึกว่าจะ ตื่นจะกลัวคุณพ่อมากๆเลยนะคะ หันหน้าหนีอย่างเดียวเลยนะคะ หันหน้าหนีอย่างเดียวเลย สำหรับวันนี้คุณแม่ก็ต้อง ขอจบคลิปนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจให้ครอบครัวตระกูลโบของเรานะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณแม่ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ